ข้อยี่สิบห้านะครับบอกว่าให้ S เนี่ยเป็นผลบวกของจำนวนเต็มบวกทั้งหมด ที่สร้างมาจากเลขโดดหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ผลบวกจำนวนเต็มบวกทั้งหมด เขาไม่ได้บอกนะครับว่าต้องเป็นสี่หลัก เราสร้างมาเป็นจำนวนเต็มบวกหนึ่งหลักก็ได้เต็มบวกสองหลักก็ได้สามหลักก็ได้สี่หลักก็ได้ โอเคนะ ผลบวก ทั้งหมดเลยครับงั้นก็เลยต้องคิดจากผลบวกของพวกที่เป็นหนึ่งหลักผลบวกของพวกที่เป็นสองหลัก ผลบวกของพวกที่เป็นสามหลักผลบวกของพวกที่เป็นสี่หลักแล้วก็มารวมกันอีกทีนึง โอเค พอได้ค่า S แล้วค่อยมา ดูตามตัวเลือกนะครับว่าตัวเลือกข้อไหนมันถูกบ้างนะครับ ครับ อ่ะ งั้น S เท่ากับผลบวกของจำนวนหนึ่งหลักบวกผลบวกจำนวนสองหลักบวกผลบวกจำนวนสามหลักบวกผลบวกจำนวนสี่หลักนะ เลขที่เขาให้มาคือหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ งั้นถ้าสร้างเป็นจำนวนแค่หนึ่งหลักมันก็จะได้ หนึ่งได้สองได้สามได้สี่นั่นเอง ต่อไปนะครับ ผลบวกของสองหลักนะครับ อ่ะลองดูก่อน ถ้าเกิดว่าเลขหนึ่งในหลักสิบมันก็อาจจะเป็นสิบสอง สามสิบสี่ ถ้าเลขสองอยู่ในหลักสิบ ก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ถ้าเลขสามอยู่ในหลักสิบ ก็เป็น สามเอ็ด สามสอง สามสี่ ถ้าเลขสี่ในหลักสิบก็เป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม หรือบอกว่า เราอาจจะคิดจากเอ๊ะสร้างได้ทั้งหมดกี่จำนวนก่อน หลักสิบจะเลือกได้สี่วิธีใช่ไหม แล้วพอมาถึงหลักหน่วย มันก็จะเลือกได้สามวิธีสี่คูณสามก็จะเป็นสิบสอง สิบสองวิธีหรือว่าสิบสองจำนวนเนี่ยครับตามนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครับ ผลบวกของมันเนี่ยนะครับมันก็จะเท่ากับตัวนี้ด้วยไหมบางคนอาจจะนั่งหาผลบวกตรงๆไปเลยนะครับแต่ลองมองอีกแบบนึงเนาะ ผลบวก มีค่าเป็นสิบเอ็ดนะครับเกิดจากเลขหนึ่งหลักในในหลักสิบบวกกับเลขหนึ่งในหลักหน่วยใช่ไหม เออ รวมกับ ยี่สิบสองรวมกับสามสิบสามรวมกับสี่สิบสี่ แต่ถ้าอย่างเงี้ย มันเพิ่งจะแค่สี่จำนวนสี่จำนวนเอง ทั้งที่เราเห็นว่ามันสร้างมาได้ทั้งหมดสิบสองจำนวน แปลว่า เอาสิบสอง หารด้วยรูปเอ่อ รูปแบบที่แตกต่างกันเนี่ย มันมีอยู่สี่แบบ ก็หารด้วยสี่ แปลว่ามันสามารถจะสลับให้เกิดผลบวกเป็นสิบเอ็ดเนี่ยได้สามชุด เป็นยี่สิบสองได้สามชุดเป็นสามสิบสามได้สามชุดเป็นสี่สิบสี่ได้สามชุดเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ บวกสาม ครับ สิบเอ็ด สาม สามสิบสาม สามสิบสามคูณสิบ สามร้อยสามสิบ เอาล่ะขอยกตัวอย่างแล้วกันเนาะที่จะบวกแล้วได้สี่สิบสี่นะครับ เราเอา สี่สิบ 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 จากสามจำนวนนี้เนาะ แล้วก็มาเอา สี่ สี่ สี่จากสามตัวนี้ ก็จะเป็นสี่สิบสี่ สามชุด หรือว่าอย่างยี่สิบสอง สามชุดเนี่ย มันก็จะมาเอายี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ จากสามตัวนี้ แล้วก็ไปเอา บวกสอง บวกสอง บวกสองจากสามตัวนี้ ผมขอเข้าใจนะครับ ต่อไปนะครับผลบวกของพวกสามหลักนะครับ งั้นกูจะเริ่มไม่เขียนตรงนี้แล้วนะ เนี่ยขอโทษเนี่ยกูจะไม่เขียนตรงนี้แล้ว เรามาคำนวณก่อนพวกสามหลักมันจะสร้างได้ทั้งหมดกี่จำนวน ร้อยสิบ หน่วย หลักร้อยเลือกได้สี่วิธีหลักสิบจะเหลือสามหลักหน่วยจะเหลือสอง ก็แสดงว่าสร้างได้ยี่สิบสี่จำนวนนะครับ เอาละครับ ยี่สิบสี่จำนวน หนึ่งหนึ่งหนึ่งบวกสองสองสองบวกสามสามสาม บวกสี่สี่สี่ แต่นี่มันเพิ่งจะแค่ บวกกันแค่สี่จำนวนใช่ไหมจากยี่สิบสี่ งั้นก็ต้อง มันไม่ได้มีแค่ชุดเดียวแน่ๆแล้ว เอ๊ะแล้วมีกี่ชุดล่ะก็เอายี่สิบสี่หารด้วยสี่ นะครับ ก็หกชุดนะครับ หกร้อยหกสิบหกคูณสิบ หกพันหกร้อยหกสิบ ต่อไปครับผลบวกของพวกสี่หลัก จะสร้างเป็นพวกสี่หลักได้ทั้งหมดกี่ชุดนะครับ หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย ตัวเลขคือหนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่ตัวหลักพันเลือกได้สี่วิธี หลักร้อยเหลือสามหลักสิบเหลือสองหลักหน่วยเหลือหนึ่ง ก็สร้างได้ยี่สิบสี่จำนวนนะครับ จากนั้นผลบวกของตอนสี่หลักนะครับก็จะเป็น หนึ่ง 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 หนึ่งบวกสอง สอง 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 บวกสาม สาม สาม สามนะเพราะว่าเลข ที่เขาให้มานั้นแค่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ โอเคนะครับ S เป็นผลบวกของจำนวนทั้งหมดที่สร้างได้ S เท่ากับผลบวก ของจำนวนทั้งหมดที่สร้างได้ สิบ บวกด้วย สามร้อยสามสิบ บวกด้วย หกพันหกร้อยหกสิบ หกพันหกร้อยหกสิบ บวกด้วย สามร้อยสี่สิบ นี้ได้ เจ็ดพัน แล้ว มันก็เลยได้ค่า S เป็น โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดูแต่ละตัวเลือกนะครับ ไล่ดูแต่ละตัวเลือก ข้อความใดถูกบ้างนะครับ ข้อความก S หารด้วยสองลงตัว เพราะฉะนั้นอันนี้ถูกแน่นะครับ ข้อความขอ S หารด้วยสามลงตัว ไม่ใช่ละ ผลบวกเลขโดดมันไม่ได้ ผลบวกเลขโดดมันหารด้วยสามไม่ลงนะครับ ผลบวกเลขโดด เจ็ดบวกสามได้สิบ สิบหก บวกหกเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกศูนย์ได้ยี่สิบสอง ผลบวกเลขโดดมันได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองมันหารด้วยสามไม่ลงตัวนะครับ การจะเช็คว่าหารด้วยสามลงตัวไหม ก็เช็คจากผลบวกเลขโดด ถ้าผลบวกเลขโดดหารด้วยสามลงตัวจำนวนจำนวนนั้นก็จะหารด้วยสามลงตัว ตอนนี้พบว่าผลบวกเลขโดดมันได้ยี่สิบสอง มันหารด้วยสามไม่ลงตัวครับ คอควายครับ S หารด้วยห้าอ่าลงตัวแน่ๆเพราะว่ามันลงท้ายด้วยศูนย์ ต่อไปหารด้วยเจ็ดลงตัวไหมกับหารด้วยสิบเอ็ดลงตัวไหม โอเค หารด้วยเจ็ด ไม่ลงแน่นอน ครับ หารด้วยเจ็ดไม่ลงตัว ต่อไปหารด้วยสิบเอ็ดนะครับ จอจาน S หารด้วยสิบเอ็ดลงตัวมาดูกัน การจะหารด้วยสิบเอ็ดลงตัวหรือเปล่าเนี่ยเขาเช็คจากผลบวกตัวเว้นตัวได้ แบบแรกที่จะหารด้วยสิบเอ็ดลงตัวก็คือผลบวกตัวเว้นตัวได้เท่ากัน อันนี้บวกได้สิบสาม อันนี้บวกกันได้เก้า ไม่ใช่ละ กับแบบที่สองถ้าเกิดว่าผลบวกตัวเว้นตัวไม่เท่าเนี่ยนะครับ เขาก็ให้เอามาลบกันก่อน ถ้าผลลบที่ได้ออกมาถ้าผลลบที่ได้ออกมา ถ้าผลลบที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับหารด้วยสิบเอ็ดลงตัว จำนวนจำนวนนั้นก็จะหารด้วยสิบเอ็ดแล้วลงตัวครับแต่นี่พบว่า ลบกันแล้วได้สี่ สี่เนี่ยมันหารด้วยสิบเอ็ดแล้วมันไม่ลงตัวครับ ดังนั้นจำนวนนี้จำนวน s เนี่ยหารด้วยสิบเอ็ดไม่ลงตัวนะครับ ดังนั้นจอจานก็ผิดไปอีกนะครับ งั้นข้อความที่ถูกต้องก็เลยมีสองข้อความคือกกับคครับ